สับให้ชก ยกที่หนึ่งดูครับ มีที่ป้องกันศีรษะนักมวยเล็กๆดูอาวุธนี่ยอดไอเอสทั้งสองฝ่ายครับแฟนมวย นครพนมทั้งสองฝ่ายครับ ผลอำเภอแต่ว่า อนาคตดีครับแฟนมวยนี่ลูกหลานต้องขอบคุณหัวหน้าคณะทั้งสองฝ่ายที่ ขัดเกลาลูกหลานขึ้นมาครับ ท่านนายกสุภาพนีโพสุขท่านส่งเสริมกีฬาให้กับลูกหลานอยู่แล้ว ดูลูกหลานครับนี่มวยเงินแสนก็เริ่มจากแบบนี้ ดูอาวุธ ดูการออกอาวุธดูการยืนระยะนี่ก็ไม่ธรรมดาทั้งคู่แล้วล่ะ ใครจะเข้ารอบลึกๆในรุ่นนี้รุ่นนี้หกกิโลกรัม มวยไทยลีกนี่วันชกจะต้องชั่งน้ำหนักตอนเช้านะครับอยู่ในพิกัด โดยเจ้าหน้าที่ขององค์การบริหารส่วนจังหวัดนครพนมนั้นดูแลอยู่ มาดูอาวุธมา ดูหมัดเท้าข้อศอก มีสงครามเข้าเกิดขึ้นแล้ว กรรมการแยกไปใหม่ครับ อาวุธดีๆฉายไปลูกทั้งสองฝ่าย เอาใจช่วยทั้งสองฝ่ายบีทีบนำทาง ฮะ แข่งขวา โอ้โหรถถังเล็ก เพชรวังยางเลยนี่ได้ได้ช่วงยาวๆหน่อย เข้ามาหมดที่หนึ่งครับหมดที่หนึ่ง อ่า
พบกับฟ้าสางมอตัสไนนะครับคู่ที่สี่เป็นเด่นนาในทองพูนสปอร์ตนะครับพบกับเด็กระเบิดสิทธิ์เปี้ยหัวบึงนะครับคู่ที่ห้าเป็นการพบกันระหว่างปลากายทองพูนสปอร์ตนะครับ พบกับมงคลชัยสอพุทธชาตินะครับเป็นคู่ที่ห้าครับผม
จบครับ ยกสองดูยกสองโอ้ยหมัด ของเพชรบางยาง โอ้โห รถถังเล็กมีเข่าขวา กดลงมา เพชรบางยางรถถังเล็ก ทำอะไรกันไม่ถนัดกรรมการแยกใหม่ๆดูใหม่ดูใหม่ ลงล่างรถถังเล็กโดนเข่าของเพชรบางยางเข่าเล็กเข่า เข่าให้เด็ด มีเข่าแลกกัน ส่งข้างเข้ามานี่เทแล้วเทแล้ว นี่ตัวเล็กลายนี้ ใครจะหมดก่อนใครใครซ้อมไปที่ห้ายกนะลูกนะ ยกสองเท่านั้น ไฟบอกมุมไฟบอกยกได้กดได้ไหม ได้ใช่ไหม ผมจะลืม เอาใจช่วยทั้งสองฝ่ายครับ ออกอาวุธน่ารักจริงๆครับ สูงเลยเพชรวังยางรถถังเล็ก เพชรวังยางมีหมัดแล้วก็มีเข่าตาม ไม่ยอม มีเข่า เข่าใคร เข่าใคร โอ้โห รถถังเล็กขยับ มีที่มาซ้ายขวา เพชรวังยางมีเข่าเต็มมาแลกเข่ากันคนละเชือกมาไม่ยอมติดนี่แน่ เข่าคนละเม็ดคนละฉึกสองฉึกไป สูงเลย แลกแข้งมาเข่ามา โอ้ย ไม่แน่นะแฟนมวยนะ อะไรก็เกิดขึ้นได้มาเท้าของสองไม่ได้หมดยกหมดยก ยกที่สามครับ มาถึงยกสามครึ่งทาง ไปแข้งและแข้ง โอ้ยทั้งทุกฝ่ายทั้งสองฝ่ายเนี่ยจะเป็นมวยเข่า เตะติดแล้วจับเลย รถถังเล็กเพชรวังยาง แม่วันนี้ได้ช่วงยาวๆหน่อย รถถังเล็กถึงแม้ว่าจะเสียเปรียบรูปร่าง ก็มาแล้วความพยายามครับ หลุดลูกนี้รถถังเล็กหลุดไป เดี๋ยวตัวยาวหาจังหวะลงล่างมีแข้งขวาของรถถังเล็กจับใน เป็นพยายามมีเข่า เข่าใคร โอ้โหเทแล้ว แหมสามคนบนเวที ล้มทั้งสาม ตัวโอ้ย หยิบหมัดไปด้วย
อย่าเผลอ อย่าเผลออย่าเผลอ อย่าเผลออย่าเผลอ
แหมทำให้กรรมการเหนื่อยเลยเมื่อคนนี้ ดูด้วยสายตาของพี่น้องแฟนมวยเองดูเองครับดูเองแฟนมวยครับ สุดยอดของมวยคู่นี้ ดูไปดูหัวหน้าคณะแก้เกมอย่างไร รถถังเล็กเพชรวังยางหลุดทั้งสองฝ่ายหมดยกที่สาม ผ่านสามยกครับ ไฟยกไม่ขึ้น ไม่ว่าจะเป็น พันตำรวจเอก ธนุศักดิ์เสมอศรี ผู้กำกับสภ.นาแก่ท่านก็มาเป็นแรงใจนักมวยครับ ยกที่สี่ครับเป็นมวยครับ มวยถูกคู่ มา ยกที่สี่แล้วลูก อาวุธดีๆฉายไป หมัดเท้าของศอกของมวยได้ฉายฉายมางัดมา มีเข่ามีหมัด ดูรถถังเล็กมีศอกด้วย เฮ้ย อ่า อาวุธเจ็บๆหนักมาแล้ว เทได้ไหมรถถังเล็กเทได้ไหมเพชรวังยางมีเข่าขวา เอาละเอาละ เข่ามา แต่เป็น รถถังเล็กก็พยายามจะผลักให้ล้มไม่เข่าคาไว้นะโอ้มีเข่ายัดไส้ด้วย โอ้ย กดศอกมา กรรมการแยกไปใหม่สู้กันใหม่โอ้ย แต่ละเม็ดแต่ละดอกไม่ธรรมดา โอ้โหนี่เผลอไม่ได้นะมวยไทยเผลอเป็นหลับ กระโดดถีบเลยรถถังเล็ก อีศอก ลังยางรัดไว้ เข่ากันเลยไม่ทันจะทักทั้งสองฝ่าย ยกที่สี่แล้ว หลอกบนเตะล่างเพชรวังยาง โก่งมา รถถังเล็กกันไว้ อ่า อืม มา โอ้หมดยกที่สี่ครับ ผ่านสี่ยก ต้องต้องขอประชาสัมพันธ์ หัวหน้าคณะนักมวยทั้งทั้งสองมุมนะครับไม่ว่าจะเป็นคู่ใดก็แล้วแต่ ในขณะที่เชียร์มวยนะครับอย่าไปตบพื้นเวทีนะครับ อย่าไปตบเวทีนะครับส่งเสียงได้ ส่งเสียงดังๆได้บอกได้แต่ว่า อย่าไปตบที่พื้นเวทีนะครับ ในขณะที่มวยชกก็พี่เลี้ยงทั้งสองฝ่ายก็ลง จากเวทีร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่ต้องขึ้น ยกที่ห้า สุดท้ายแล้วนะครับยกที่ห้าแล้วนะครับ
ระวังระวังไว้ระวังไว้
ดูเอาเฮ้ยเริ่มหนักมายังไม่ละความพยายามทั้งสองฝ่าย ตีได้ตีไป โอ้เม็ด ของ อุ้ย รถถังเล็กนี่ มีของคมมาด้วยวันนี้ เขาของเพชรวังยางยาวๆวันนี้ยาวๆ แต่ช่วงได้เปรียบ แต่ว่ารถถังเล็กอยู่ไม่ละความพยายามเหมือนกัน จะออกหัวออกก้อยตัวเองนะแฟนมวยนะ สุดท้ายคนสุดท้ายแล้ว เพชรวังยางลงล่าง โอ้โหกดมารถถังเล็กกดลงมา ยกที่ห้ายกสุดท้ายลูก แหมน่ารักจริงๆมวยคนนี้ โอ้โห โอเค อ่า รถถังเล็กก็พยายามจะเทลง สุดท้ายแล้วลูก ลงล่างเป็นวังยาง เจาะบนด้วยมีเข่าด้วยและเข่ากัน กรรมการผมยังคนสมภารสับไปชกไป แหกเตะกัน ในเป็นของใครเข่าเป็นของใครนั่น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  โอ้ ใช้ได้เลยนี่มวยจากนครพนมทั้งสองฝ่ายครับ โอ้โหแข็งแรงแข็งแข็ง เออหมดยกสุดท้าย หมดยกที่ห้าครับเดี๋ยวกรรมการรวบรวมผลการให้คะแนน ของกรรมการ ทั้งสามท่านแล้วก็โชว์ไปที่ ไปที่รถถังเล็กใช่ไหม โอเคครับ